สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Title Gamer ที วี นะครับ แล้วก็อยู่กับผมนะครับ Title นะครับ อันนี้ก็เป็นคลิปแรกของผมนะครับ ในการ cast เกมด้วยตัวเองนะครับ ไม่ชอบยังไงก็อย่าลืมติดชมกันด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืม subscribe แล้วก็กดไลค์และกดแชร์ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปครับ นะ อันนี้เราก็อยู่ในเกม Jurassic World นะครับ อ่า เป็นเกม LEGO นะครับ แล้วก็ออกมาก็ไม่ก็สองสามเดือนสี่ห้าเดือนได้แล้วครับ นะครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่นให้ดูนะครับ อ่า เราไปที่ ไปที่นี่ครับ เปิดพระครับ อ่า ผมก็เล่นไปบ้างแล้วนะครับ เนี่ย ไป อ่า โอเค เฮ้ย โอ้ย ไอ้นี่ <laughs> หน้านี่ยังหาครับ เนี่ย อันนี้กินไส้กรอกนะฮะ อืม หมู โอ๊ตตาย อ่า เฮ้ย หมูวิ่ง จะมีตัวอะไรออกมาเปล่า เฮ้ย อ๋อ นี่ก็คือจากภาคแรกนะครับ เป็นหนังจากภาคแรกนะฮะ ตอนเริ่มแรก อ่า นี่น่าจะเป็นกรงแรปเตอร์นะครับ เสียงมองเหมือนใช่ อ๋อ อันนั้นก็ตกใจแล้วครับนะครับ <laughs> วิ่งไปแล้วครับ เราต้องการเครื่องช็อตไฟฟ้าเต็มกำลังครับ อ้าว น่าสมบื้อจริงๆ นั่น อ่ะ แรปเตอร์ทรานส์ฟอร์มนะครับ อ่ะ เคลื่อนย้ายแรปเตอร์นั่นเองครับ ขยับได้ยังตอนนี้ อ่า ขยับได้แล้ว อ่า เก็บเหรียญ เก็บเหรียญก่อนนะครับ
Sorry, there's no way to get up to the
ขอโทษครับ ตอนนี้ยังเปิดกรงแรปเตอร์ไม่ได้ จนกว่าเครื่องผลิตไฟฟ้าจะแกะและถอดประกอบขึ้นใหม่นะครับ ได้ เดี๋ยวพี่ประกอบแกะให้ใหม่เลยน้อง อ่า ประกอบงาน อ่า
Kickstart it with your stun rod.
เครื่องนี้ต้องใช้กระบองไฟฟ้าในการเดินเครื่องนะครับ อ่า เราก็ไป นอน เรียบแล้ว ตัวสั่นลิกๆเลย อ่า ครับ
By the way, whatever you do, don't try licking the ends of these things.
ไม่ว่าคุณจะคิดยังไง ห้าม ห้ามไปเลียปลายกระบองไฟฟ้าเด็ดขาด โอ้โห แล้วขัดยังหัวไปเลียแล้วครับ อ่า อันนี้เขาจะทำอะไร
Who tore up the cage trap? I tell you, that raptor ain't budging until it gets
ให้แต่ให้เถอะ ใครมาเลื่อนลาน พื้นเนี่ยหายไปไหนเนี่ย ใครมาเล่นอะไรไว้ อ่า นี้เราก็เครื่องย้ายแรปเตอร์ไม่ได้ อ่าน่าจะทำงานนะถ้าแรปเตอร์หลุดออกมาล่ะ เออ ก็ครูเคยบอกไว้นะ ว่าให้
I was just gonna push you over to distract
ว่า
Hey!
ว่าให้ปีนจนกว่าแรปเตอร์จะขึ้นไปถึงนะ
I was gonna do that
อ่า ว่าแรปเตอร์เอื้อมมือไม่ถึงแล้วเราก็จะไปได้ แล้วนี่เขาหาอะไรแล้วครับ อ๋อ ที่ซ่อมพื้นนั่นเองครับ กรอบ น่า ดูเหมือนรางจะยังไม่เสร็จนะครับ น่าจะขาดอะไรอีก อ๋อ เราต้องไปช็อตไฟฟ้านะก่อนนะครับกระบองไฟฟ้า มาชาร์จเข้าไปตัวสั่นดิกๆเลย กดเข้าไป ชาร์จเข้าไป แรปเตอร์ก็ร้องใหญ่ ไปดูอีกซิเครื่อง ว่าที่เสียบของไฟฟ้าอยู่ไหนอีก อ่า เพราะว่ามันขึ้นให้เราไปเติม ให้เราไปช็อตอีกสามอันนะครับ อ่า นี่น่าจะเป็นอันสุดท้ายแล้วแหละ นั่น อ้าว เราได้อะไรมานั่นล่ะ อ๋อ กล่องฟอสซิลนะครับ อ่า อ่า เก็บเดี๋ยวเริ่มใช้ก่อนครับ อ๋อ มีเป้า นานยิงเข้าไป จะเป็นยังไง อ๋อ ตกลงมา อ๋อ ให้เราประกอบ อ๋อ เมื่อกี้เราไปประกอบไปส่วนหนึ่งแล้วนะครับ อ่า นี่ก็ได้อีกส่วนหนึ่ง เอาพวกเราเตรียมตัวขึ้นย้ายแรปเตอร์ อ๋อ ดึง ดอน ดอน ดันเข้าไปแล้วครับ มา
Cage ladder's jammed. Somebody punch in the security code again, will ya?
คือกรงแรปเตอร์มันติด ติดอ่ะ อ่า ใครก็ได้ช่วยมาส่งรหัสผ่านให้อีกทีได้ไหม อ๋อ ได้เลยน้อง
I can't figure that panel out at all.
เอ่อ ขอให้โชคดีนะ ฉันยังใช้เครื่องนี้ไม่เป็นเลยอ่ะ เฮ้ย ผิด แหม กดผิดอีกครับ บน เอ้ย ซ้ายลงขวา เฮ้ย บอกว่าซ้ายลงขวา อ๋อ อ่า โอเค ได้แล้วครับ อ่า อ่าเขาต้องการให้อะไร บาวนี่อ่าบาวนี่ผมจะเรียกเขาว่าบาวนี่ให้ไปช็อต ให้ไปเสียบกับไฟฟ้าอีกทีหนึ่ง อ่าเครื่องจะได้เดิน เรียบร้อย อ่าเหนื่อยจังเลยพักกินไส้กรอกก่อน น่าอร่อยหุ้ย แรปเตอร์มันได้กินครับ ป้าชนแล้วก็อุ้ย อุ้ย โอ้ยผมโดนกัดมือใช่ไหมนะครับ ช่วยเขา อ๋อไม้ฟาดเอาแก้วเอาเอา กล้วยเอาแล้วไอ้วองไฟฟ้าไปไหนแล้วครับ ยิงมัน ยิงมัน โอ้ปล่อยโอ้เขาจะไส้กรอกไว้อยู่แหมปล่อยไส้กรอกก็จบแล้วแหมซื่อจริงๆอันนี้เรามาที่ไหนแล้วครับ อ๋อนี่เป็นที่สำรวจ
Velociraptor?
เวโลซิแรปเตอร์ใช่ป่ะ
Not Velociraptor.
No ไม่ใช่เวโลซิแรปเตอร์ ไม่ใช่ ที่จะสำรวจพบ
Maybe one of the other dig sites has turned up something.
โครงกระดูกบางอย่างด้วยนะคะ น่าสนใจดี อืม อ่าตัวละครที่เราจะได้บังคับก็คือเออ เออ เอลลี่กับอารันแกนนะครับอ่ามาเลย
Oh, I can feel it.
เออผม มั่นใจ ว่าผม
There's a raptor right under here.
มีโครงกระดูกเวโลซิแรปเตอร์อยู่ข้างใต้ผม นะ
Yep, I am bang on target.
อ่า
I just gotta keep digging for a couple of more minutes. Just a little further.
โอ้ยตายเฉียดไปนิดเดียวเอง
Oh, come on. It was there? I was so close.
โอ้ยตายเฉียดไปนิดเดียวเอง
Velociraptor?
Yeah, it's good shape, too.
I want partial credit for that thing. Basically mine.
โอ้โอ้โอ้ตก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 ต้องขึ้นไปใหม่ครับต้องขึ้นไปประกอบ อ่าเอลลี่ ตัวละครผู้หญิงจะกระโดดได้ไกลกว่าผู้ชายนะครับ เอารังแกนขึ้นมาสิช้าที่รัก
Is this thing glued in there?
อ๋อเจ้านี่มันติด
Come on.
กาวไว้หรือไงอ่ะอ่า
Oh! Phew. I'll be extinct by the time I get this thing out. Yeah.
A jackhammer?
อ๋อเครื่องเจาะงั้นเห รอ
Oh, now we're talking.
อ๋อฉันสัญญาว่าฉันจะเจาะมาแบบไม่มีริ้วรอยเลย
I promise I'll be careful. Uh, that might need some assembly.
เออดูเหมือนว่าคุณจะต้องประกอบใหม่นะ ได้เลยไม่ต้องห่วง อ่าเอลลี่ที่รัก อ่ากระโดดขึ้นมาเก็บของหน่อยสิจ๊ะ ได้ค่ะ อ่ากระโดดน่าได้ของในกล่องแล้วครับอืม มีอะไรให้ทำอีกไหม ไม่น่าจะมีแล้วนะ
Ah, one day I forget to bring scissors.
เออวันนี้ฉันลืมออกกำลังกายไม่ได้ยังไงเนี่ย
Oh, come on. Who tied this rope? What is it, a reef knot?
Remember, Doctors Sattler and Grant want us to be especially careful when digging up this fossil.
ดอกเตอร์แซดเลอ ร์ เขาเคยสอนไว้ว่า ควรทำมาบอกกับโครงกระดูกนะครับคุณอารัน ทำลายให้หมด เอาประกอบสิ อ่ารถซ้ายหรือเปล่า ไม่น่าจะใช่นะ อ๋อรถดูดฝุ่น อ่า อ๋อ
Oh, sure. Do as I say, not as I do. Next time, I'm just bringing a sandblaster.
แล้วก็อย่าทำตามฉันแล้วกัน อืมประกอบสิ
Six-inch retractable claw, like a razor,
โอ้กรง เล็บยาวหก นิ้วเป็น นิ้วส่วนกลางของเท้าอ่ะ
on the middle toe.
อืม น่าโดนบาดเลย
Doctor Grant! Doctor Ellie!
แอลลี่เราพร้อมจะลองอีกครั้งแล้วครับ นั่น
Computers.
ฉันเกลียดคอมพิวเตอร์
Feelings mutual.
I give up. You give it a try.
Don't worry. This should help.
Uh, be careful. That rope's holding up, uh, some,
เออคุณควร ระวังหน่อยครับมันเป็นอะไรที่เปราะบางมากมันผูกติดอยู่ไว้กับอะไรอยู่
you know, uh, delicate equipment. It was holding up a bunch of delicate equipment.
โอ้ เครื่องมือกล่องเครื่องมือนั่นเอง
Oh, uh,
มันเบาบางมากเลยนะ
sorry.
I found a perfectly preserved Compsognathus thigh.
โอ้ฉันเจอขากองซะนะครับ
Really? Uh, no. That's mine.
Okay, I figured out what's wrong with it.
โอเค
It should have two wheels, not one, and handlebars.
เธอทำหายไปหรือ เปล่า มันต้องมีล้อกับที่จับ นะ
That's why you fell off of it, Dave. No handlebars.
อ๋อสรุปเราต้องหาเอ่อกระล้อไม้ให้เขา อ่า ติดกระล้อเข้าไป
Thanks. Yeah, that should stop it from leaning over and going around in circles all the time.
ใช้กรงเล็บแหม กรงเล็บ อ่าเจอที่จับแล้ว
That's great. Now it looks like the picture in the instructions.
Shoot the radar into the ground and the bone bounces the image back. This program is incredible.
โอ้
Two more years and we won't have to dig anymore.
เอาให้เรากระแทกพื้นนะครับกระแทกเราแตก นะ เนี่ยหมันผมแล้วครับทีนี้
That thing looks like a six-foot turkey.
นั่นดู เหมือนไก่งวงขนาดหกฟุตเลยนะ โอ้ใครมาเนี่ยโอ้เขากำลังทำขุดสำรวจกันอยู่ฝุ่นก็ฟุ้งกระจายไปหมดเลยทีนี้ โอ้ควบคุมทุกอย่างไว้ อ่า ไอ้นี่มาคนเดียวเลย ลงครับ ดูดูมันต้องใช้เอลลี่นะครับ เอลลี่ช่วยฉันหน่อย อ่า เอลลี่ประกอบได้ไหมไม่ได้ต้องผมสินะ เออคือ เออคือเดี๋ยวก่อน มันสร้างมาจากโครงกระดูกแล้วมันกระโดดได้ไงใครช่วยบอกผมที นาน โอ้ดับเครื่องก่อนดับเครื่องดับเครื่อง ไม่ยอมดับนะครับ อืมโมโหแล้วครับโมโหแล้วครับอืมเขี้ยวอืมมันต้องเยี่ยวมันต้องเยี่ยวแล้วห้องน้ำอ่ะ อืมอันนี้น่าสนใจเอาในกล่องฟอสซิลมาอีกแล้ว
Who do you think you are?
เออ คือคุณเป็นใครอ่ะ อืม
John Hammond.
แฮมมอน
I own an island,
คือจอห์นแฮมมอน
kind of biological preserve.
ผมคือจอห์นแฮมมอน
Really spectacular, spared no expense. Our attractions will drive kids out of their minds. If I could just persuade you
ถ้าผม จะชวนพวก คุณไป
to sign off on the park,
รับรองสวนของเรา
I could get back on schedule.
ผมจะมารับคุณตาม เวลา
What kind of park is this? It's right up your alley.
มันเป็นสวนของอะไร อ๋อสวนของยุงครับอ่า
So you two, um,
โอ้ทำงานอะไรกัน
dig up, dig up dinosaurs?
กระดูกไดโนเสาร์เหรอ
Well.
ว้าว
Try to.
ใช่ประมาณอืมแล้วเอออะไรอ่าอะไร
You'll have to get used to Doctor Malcolm.
นี่ตัว เอง
He suffers from a deplorable excess of personality, especially for a mathematician.
เป็นนักคณิต
Chaotician, chaotician, actually.
เอามันนี่เนี่ยเอามันนี่ดิเออเดี๋ยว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 